กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ eLife Ebiz ครับ เรากำลังสนทนาอยู่กับคุณอรพักษ์สุวรรณภักดีครับ เธอเป็นนักศึกษาเรียนทางด้านภาวะผู้นำอยู่ที่มหาวิทยาลัยเปปเปอร์ไดสหรัฐอเมริกาครับวันนี้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยก็เอาเจ้าเครื่องอ่านหนังสือมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะฮะมาดูกันต่อ Amazon Kindle
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงกลางคืน
กลางคืน
อ่านไม่ได้ อยากจะนอนฟัง
ค่ะ
เจ้าเครื่องนี้อ่านให้เราฟังได้
ค่ะ
นอนฟัง
ครับ ก็นอนฟังนอนฟัง
คือมีคนอ่านให้
ใช่ <laughs> เอาทำยังไง
นะคะก็กดปุ่ม AA นะคะ
ครับ ลองดูสิฮะ
อ้าวกดปุ่ม AA เดี๋ยวนะคะนี่ก็มีขยายมีอะไรได้ อ้าวทำไมไม่ได้
เอาบางเล่มมันอ่านได้ บางเล่มอ่านไม่ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูเล่ม
เอาลองดูเล่มอื่นดีกว่า
อื่นลองดูเล่มอื่นนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เพราะบางเล่มนี่เขาก็จะขายอย่างเล่มตะกี้เนี่ยเขามีขาย audio
ครับ
คือขายซีดีเขาอะค่ะ
เป็น audio book คื
เดี๋ยวลองดูอันอื่นนะ
อเดี๋ยวนี้ผมว่าเทคโนโลยีมัน ทำให้การอ่านเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
คือถ้าพูดถึงผู้เปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าตาบอดนะคะ
อืม
เราก็ฟังได้
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยตาบอดฟังได้นะคะ
ตาบอดอ่าฮะ ครับ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่พอ
ถ้าหูหนวกก็อ่านเอานะคะได้หมดเอา
เมื่อกี้เห็นอาจารย์เราพักกดนี่มันทำขยายตัวใหญ่ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ทำได้ขยายได้เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
เหมือน iPad เลยครับฟุบฟุบ
นะ
นี่ขยายอย่างเงี้ยอย่างถ้าคุณแม่ผมอ่านหนังสือนะต้องเอานี้
ลองดู เดี๋ยว สมมติ
ใช่ใช่ฮะ
เปลี่ยนก่อน
นะใส่แว่น อันนี้ขยายใหญ่ได้ไหนลองให้เขาอ่านให้ฟังหน่อยฮะโอ้
ค่ะ
From our mistakes, the greater the difficulty, the
โห
ถือว่าเสียงดีนะ ครับ
greater the glory. Cicero. The chairlift ride to the top of the mountain was numbing.
เสียงดี
I wrapped the scarf snugly around my head and neck, hoping to shield myself from the southeast wind that bit through my stocking cap.
ดีจังเลย
I tucked my knees into my body and hugged myself in a futile
เสียบหูฟัง ฟัง
ฟัง
effort to stay warm.
ค่ะเนี่ยค่ะก็
นั่งเครื่องบินไปฟังไป
Everyone on the chairlift was quiet, conserving energy.
เป็นทำเป็น นอนๆได้
Except for the soft whistle of wind through the trees, the landscape was silent.
อ๋อมันเลื่อนด้วย
As the
ค่ะ
ท่าน ผู้ชมเห็นไหมมันเลื่อน
chairlift carried my friend Ned and me toward our landing, a gangly
ด้วย
คือ เลื่อนแต่ว่าเรา
stand of lodgepole pine on a barren hillside
control ไม่ได้ เขาจะเลื่อน เอง
อ่าฮะ
just above us caught my attention.
ตาม audio ที่ฟังนะคะ
Twisted but sturdy, laden with ice and snow, the knotty conifer seemed dead at first glance.
iPad มีไหมครับ
But upon closer inspection, I
ไม่น่าจะมี นะ
ไม่มีอันนี้
ไม่มีค่ะ
saw strips of green
น่าจะเป็น
ระบบเสียง
แบบโดยเฉพาะอ่ะนอกจากอ่านหนังสือให้ฟังแล้วมีอะไรเพิ่มเติมครับผม
foliage emerging.
ก็สามารถที่จะเล่นเน็ตได้ด้วยฟรี
อืม
นะคะก็คือจริงๆแล้วคือเราสามารถที่จะเขาเรียกว่า surf ก็คือเหมือนกับเล่นเน็ตได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนิดนึง
เอาเพลงใส่ได้
เอาเพลงใส่ได้เพลงนี้ดีกว่าสเตอริโอบางอันอีก
ครับ นี่
นะจริงค่ะ
จริงเหรอครับ
ก็เนี่ยค่ะคือเราจะเล่นเราจะเป็น basic เว็บ
อืม
เข้าเว็บ MP3 ฟังก็ใส่ไฟล์เข้าไปในเครื่องอันนี้เหมือน thumb drive
ครับ
แล้วก็อนาคตต่อไปเขาจะมี text to speech นะคะก็คือว่าเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นอันใหม่เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ ทีนี้ก็คือ ถ้าคนไทยจะสั่งซื้อบ้างเขาทำยังไงอาจารย์อรพักษ์
แล้วราคาครับราคาเป็นยังไง
เอาเครื่องเล็กเครื่องเล็กนี่เท่าไหร่
เดี๋ยวขอดูเน็ตให้ดูเน็ตก่อน
อ๋อฮะ
ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจว่าไม่ใช่แค่ iPad ที่ทำได้
ครับ
นะคะอันนี้คือฟรี แบบว่าไม่ต้องเสียเงินค่าอะไรเลย นะคะ
อ๋อนี่เข้าวิกิพีเดีย
แต่มันจะช้าหน่อยเพราะว่าของเขาเครื่องเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อดูเว็บนะคะ
อืม เพื่อดูเว็บนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ การรักทำให้คนเรารักการอ่านมากขึ้นนะ
และการอ่าน
ค่ะ
ฮะ ผมคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักเมืองไทยน่าจะ
น่าจะมีหนังสือไทยบ้างนะภาษา
ภาษาไทย
อ่า
หนังสือไทยบ้างนะ
น่าจะมีภาษาไทยนะฮะเห็นเขาเริ่มมีนะ
ครับ
เดี๋ยววันหลังต้องเชิญมาคุยหน่อยอาทิตย์มาดูตัวเล็กบ้างนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์เราพักดูตัวเล็กนิดนึงฮะ ตัวเล็กนี่น่าจะถูกผมจริงผมชอบตัวเล็กนะ
ตัวเล็กนี่ตอนนี้เท่าที่ทราบตอนนี้ราคา 139.99 ก็คือประมาณสัก
โอ้เท่าไหร่ครับ
4,000 กว่าบาท
4-5,000
ถูก
ใช่
อ่ะ
มาก
ไม่ถึง 5,000
5,000เลยให้5,000 เลย
นะคะ
โอ้
ซึ่งถ้าเกิดเหมือนมองว่าเราก็จะกำไรในเรื่องของซื้อหนังสือ
อันนี้
ครับ
ผ่าน Amazon ใน
เก็บหนังสือได้กี่เล่มครับถ้า5,000นี่เก็บหนังสือได้กี่เล่ม
ก็เท่าที่ทราบประมาณ 2,000 กว่า
โอ้
นะคะ
เหลือเฟือครับเหลือเฟือ
ก็อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าคือบางคนเขาจะซื้ออันใหญ่เพราะว่าเขาจะไว้อ่าน textbook
ครับ
แล้วทำไมของอาจารย์ซื้อทั้งสองอัน
เพราะเมื่อตอนต้นคือซื้ออันเล็กก่อนแล้วก็พอตอนหลังเราจะอ่าน
อืม
textbook แล้วมันไม่ค่อยสะดวก
ครับ
ก็เลยมาซื้ออันใหญ่
ครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วคือถ้าถามว่าอันนี้มันจะเบากว่า
ครับ
ถามจริงๆอาจารย์ไปเรียน
นะคะ ค่ะ
เมืองนอกเมืองนาเนี่ย ฝรั่งใช้ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ค่ะ
เกิดเมืองเลยเดินถือกัน
ไม่อะไม่
อ๋อเฉพาะกลุ่มอเมริกัน
คือมันฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วจะมี3พวก
ครับ
พวกหนึ่งคือว่ายังไงก็ไม่เอาอันนี้
นั่นก็ยังไม่เอา
ครับ
คือยังไงก็ต้องอย่างนี้แน่เพราะชอบหนังสือ
แต่ว่านิยม ทำหนังสือจับต้อง
อืม
ชอบถือ
ได้อืม
นะแล้วก็พวกที่ว่าชอบที่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกนี้เนี่ยคือเขายังไงเขาต้องอ่านแน่เด็กสมัยเด็กโลกปัจจุบันเนี่ยของฝรั่งเนี่ยอ่าน
ครับ อือฮึอือฮึ
หรือไม่ก็พวกที่เป็นชอบเดินทางพวกนี้เขาอ่านอยู่แล้วเดินทาง
ผมได้ข่าวมาบอกช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาซื้อเป็นของขวัญกันใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ของขวัญเป็น
มอบให้
iPad หรือเป็น Kindle เลย
ครับ
นะคะแล้วก็คือคาดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากคือหนังสือที่เป็นกระดาษเนี่ยคงจะใช้ไปได้น้อยมากแล้วในอนาคต
อืม
ต้นไม้
แต่คงไม
ต้องตัด
่หมดไปเพราะมันจะมีบางคนที่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนแน่นอนนะคะแล้วก็ค่ะ
ครับ ไม่ยอมเปลี่ยน
เขาบอกว่ายอดขายหนังสืออีบุ๊กเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แซงหนังสือกระดาษจริงเปล่า
อืม
อืมตรงนี้คือยังไม่ทราบในเรื่องของหลักฐานข้อมูลนะ
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นการ PR หรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่เห็นจากในอเมริกาเนี่ยตอนนี้คือคนเนี่ยคือเขาเรียกว่าร้านหนังสือมันเริ่มปิด
ครับ
อย่าง
เริ่มปิด
เริ่มปิดกิจการ
แสดงว่าขายไม่มีคนซื้อ
คือ
ผมว่าก็ถูกทางแล้ว
ก็คือจะไปซื้อในนี้หรือ
ใช่
เออ
เปล่านะคะหรือเปล่าหรือว่าจะไปซื้อในแง่ของออนไลน์
ซะส่วนใหญ่อะฮะ เพราะการหนังสือมันต้องพิมพ์นะต้องสต็อกนะครับมันจะต้องมีบริหารจัดการมากมายเลย
ใช่ คือตอนนี้เนี่ย business model ของหนังสือเนี่ยเปลี่ยนละที่อเมริกานี่ตอนนี้เนี่ยคือร้านหนังสือเนี่ยมีหนังสือน้อย
ครับ อืม
คือเวลาไปเนี่ยต้องไป search จากเน็ต ในเน็ตนี่มีเยอะกว่า
ครับ
ร้านหนังสืออย่างคิโนคุนิยะ
ครับ
ยังมีมากกว่า
อืม
ร้านBarnes and Noble ในอเมริกาเลยบางที
อ้าวสรุปเมืองไทยเจริญกว่าอเมริกา
นะคะ ไม่เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยคนนิยมต้องกระดาษ
เสียงั้น ครับ
แล้วเราต้องไปร้านที่มีหนังสือเยอะ
ครับ
ครับ
แต่ของอเมริกาเนี่ยเขา search เน็ต
ครับ
ทีนี้หนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ได้ว่าจะดีมากแต่เนื่องจากว่ามัน
ครับ
search แล้ว search เจอบนเน็ต
ครับ
ก็คือจะขายได้ดีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของร้านหนังสือในอเมริกาเนี่ยจะปิดเยอะ
ครับ
อือฮึ
งั้น
จะปิดเยอะแล้วหันมาเป็น e-book store แทน
ครับเรียนถามดรอรพักษ์ในกรณีของ
ค่ะ ยังไม่เป็นด็อกเตอร์ <laughs> กำลังเรียนอยู่
อ๋อโทษอาจารย์อรพักษ์ในกรณีที่ผมไม่มีเครื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
เจ้าเครื่องฮาร์ดแวร์ไม่มี
ไม่มีฮาร์ดแวร์
ไม่มีฮาร์ดแวร์
ใช้อื่นเสมือนได้ไหม
อย่างอื่นมีเสมือนจริงได้ไหม
แปลว่าอะไรคะความหมาย
หมายความว่า Amazon เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ให้เราอ่านบน PC
ค่ะมีค่ะ
บน iPad หรือว่าบน iPhone ได้หรือเปล่า
เหมือนกับทดลองใช้
ก็คือตัวที่เขาเรียกว่าเป็น
ก่อน
Kindle เนี่ยนะคะก็
Kindle มันมีละ
คือจริงๆแล้ว
ลงหลายเครื่องได้
Kindle เนี่ยก็คือความหมายคือเป็นซอฟต์แวร์ที่อ่านหนังสือได้ออนไลน์
อ๋อ
มันก็คือจะอ่านบนเครื่องนี้ก็ได้เครื่องใหญ่เครื่องเล็กหรือเป็นเครื่อง
อืม
iPad ก็ได้นะคะหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ทีนี้คือ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะอันนี้เป็น แอปที่ชื่อว่า Amazon Kindle
ครับ
นะคะ
อ๋อเป็นแอป
เป็นแอปนะคะแล้วก็เป็นหนังสือเหมือนกันอย่างเงี้ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าข้อดีข้อเสียจะแตกต่างกันนะคะก็คือว่ามันจะแสบตาละค่ะ
โอ้โหนี่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคือว่า
อ๋อเห็น
ใช่ใช่
ก็คือไม่ใช่เทคโนโลยี
ค่ะ
e-ink
ไม่ใช่ e-ink
อือฮึ
ไม่ใช่หมึก
ก็เป็นเห
เสมือนจริง
มือนจอทั่วๆไปนะคะก็คือ
ครับครับ ซึ่งตัวนี้จะสบายตากว่าเพราะ
ใช่
จะสบายตา
เทคโนโลยี e-ink e-ink จะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลวสบายตา
แต่ก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ การปรับของตัวนี้เนี่ยอาจจะมีสีมากขึ้นแต่ตัวนี้เองก็จะต้องปรับให้สบายตามากขึ้นเพราะว่าแข่งกันนัยยะนิดนึงอยู่
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
นี่บน iPhone ผมก็มีเหมือนกัน
นะคะ ค่ะมี
เสมือนจริงเหมือนกัน
อืม
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ ครับก็ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือโลกของการอ่านฮะเครื่อง Amazon Kindle ยังมีอีกหลายค่ายนะครับ
ค่ะ
โลกของ การอ่านหนังสือยุคใหม่มาอ่านอยู่บนนี้สั่งซื้อหนังสืออยู่บนนี้
ค่ะ
อือฮึ
จากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อรพักษ์สุวรรณภักดีมากนะครับที่มาให้ความรู้เราขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับและเรา3คนลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ